อิสลามนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายครอบครัวทำร้ายสังคมเปล่าอิสลามมาเพื่อสร้างความอบอุน่นสร้างความสุขสบายกับสังคมมนุษย์ทุกสังคมอิสลามมาไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนกับสังคมและที่ผมพูดข้างต้นนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งมิติหนึ่งในการทำงานที่มัสยิดบึงการและโรงเรียนอิสลามบืงการสักวันหนึง่ง จะมีหน้าที่มีบทบาทพี่น้องอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประตูสู่อาเซียนประเทศไทยโดยเฉพาะอีสานเนี่ยเป็นประตูไปไหนอะไปกัมบูชาลาวจีนและประเทศอื่นๆที่เขาต้องรับรู้เรื่องราวของอิสลามการสร้างฐานที่มั่นคงของการเผยแพร่ศาสนาและวัฒนธรรมของอิสลามนั้น นั่นคือวิสัยทัศน์ของมุสลิมที่ต้องมองในอนาคตเราต้องการให้คนทั่วโลกนี่ได้รับรู้เรื่องราวของอิสลามเราก็จะต้องวางแผนอาจารย์อิสมาอิลรุชชอบ,บอกว่าเหลืออีกสองจังหวัดที่จะมีมัส,สยิดจังหวัดบึงการก็อีกสี่เดือนก็จะมีแล้วนะครับต่อไปจากนี้ก็จะเป็นจังหวัดนคนปรปฐมนครพนมนครพนมนี่ก็ ต,ติดกับจังหวัดบมืองการนะครับแล้วทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสติก็กำลังดิน้นรนหาทุนนะครับที่จะสร้างที่มัส,สยิดถ้าอีสานครบถ้วนแล้วในการที่จะมีมัส,สยิดทุกจังหวัดนี่ถือว่าเป็นการวางรากฐานสู่อนาคตอันงดงามของมุสลิมในการเผยแพร่อิสลามต่อไป